เออ จานชู ผู้กล้าหาญ <laughs> ถ้าเจอขี้โคลนแบบนี้เราเข้าใกล้ไม่ได้ครับ ต้องอยู่ไกลๆครับไม่งั้นเปื้อน <coughs> เอาครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กดัมซิ่งครับ มาชมกันอีกคลิปครับผมอยู่กับหน้างานอ่า สะหลวงบ้านละหอกตะแบงครับผม เมื่อกี้เราดูอาจารย์สับสนไปแล้วเฮ้ย เอ๊ะอาจารย์สับสนนี่ <laughs> เอ๊ะเดินเข้าไปใกล้เขาระวังเนี่ยนะน่ะ ปรึกษากันละ สวัสดีกัน เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กดัมซิ่งครับผม เอา ตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์สน ต้องวิ่งมาปรึกษากับอาจารย์ชูด่วนเลย เป็นยังไง นี่นี่มีการทำมือครับกำลังปรึกษางานกันครับเขาหน้าเขาจะ มาบอกเมื่อกี้หรือเปล่า
เนี่ยเลือดบด
นี่
ก็แนวแนวแนว
ต้องมาปรึกษาอาจารย์ชูก่อนครับอาจารย์สน
โอ้ยตามแนวแบบแบบ
ปรึกษากันครับว่า จะยังไงช่างมาบอกแล้วจะได้งานให้มันไวครับจะได้วางแผนครับผม
ไอ้นั่นก็
ปรึกษากันละ โอเคยัง หาอาจารย์สับสน โอเคยังพี่ เขาว่าอะไร ขยายออกไปอีกเหรอ ขยายออกไปอีก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โน่นโน่นโน่นคนนั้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 นคนนี้คนนี้ ไอ้เน่ เน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ไปสู้เลยนี่
ฮะ
เดี๋ยวเอาวาเลนไทน์ไปสู้เลย ใหญ่ขนาดไหนโต
โอ้โห ใจขนาดไหนเตอ เจอแล้ว โอ้ จันชูนี่ วิ่งหอบแดกเลย ไม่พอใจบ่ อืม จำไว้คนเราอ่ะ อู้ โอ้พี่น้องเอ้ย คอยสิเมื่อย โอ้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องคอยเมื่อยแล้ว <laughs> เออ นี่ครับก็เหลืออีกนิดเดียวครับที่ อาจารย์สนขุดไปครับ อันนี้อาจารย์ชูก็จะขุดมาทะลุแล้ว ถือว่าก็เร็วพอสมควรครับ เร็วมาก เรื่องฝีมือนี่จะจ้านมากครับอาจารย์ชูครับไม่ต้องพูดถึงครับ แกเคยผ่านการผ่านงานผ่านอะไรแบบว่ายากๆง่ายๆมาหมดแล้วในชีวิต อันไหนทำไม่ได้แกก็ทำได้หมดครับ สุดยอดมาก จะจ้านเลยฝีมือ แต่นี้ก็เหวี่ยงคันครับ เรามองมาไกลๆนี่นึกว่าจะไม่ใหญ่นะครับโอ้โหพอมาเดินมาดูใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ย บาดหึ่มเลยอ่ะ <laughs> ข้างล่างนี่เป็นดินแข็งครับค่อนข้างจะอันนี้หน่อยดีนี่ไม่เจอดินเปียก เป็นเป็นแบบว่าดินแห้งแบบเหนียวๆครับ นี่ดันแล้ว ไม่มีปลาไหลเลยบ่อาจารย์ นี่ดันไปนี่ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ